นี่มันละครน้ำเน่าฉบับเรือดำน้ำ ตั้งแต่ไทยตัดสินใจซื้อเรือดำน้ำจากจีน แต่ดันต้องใช้เครื่องยนต์เยอรมัน เรื่องนี้ก็กลายเป็นดราม่าข้ามทวีปที่ยังไม่มีวี่แววจะจบง่ายๆ เพราะล่าสุดเยอรมันยังยืนยันเสียงแข็งว่าไม่ขายเครื่องยนต์ให้ไทย เหตุผลก็เพราะกฎเหล็กของสหภาพยุโรปที่ห้ามขายอาวุธให้จีนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า หลังเหตุการณ์เทียนอันเหมิน ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ตอนเซ็นสัญญากันตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ไทยกับจีนคิดกันดีแล้ว หรือยังว่าเยอรมันจะโอเค เพราะตอนนั้นเราทุ่มเงินไป สามหมื่นหกพัน ล้านบาท ซื้อเรือจีนมา สาม ลำ ภายใต้เงื่อนไขว่าต้องใช้เครื่องยนต์เยอรมัน เพราะมันเงียบกว่าดีกว่าไว้ใจได้กว่า แต่พอถึงเวลาจริงเยอรมันปัดตก ไทยเลยติดกับดักตัวเองเต็มๆ จีนเห็นไทยหน้าเหวอก็เลยเสนอว่า งั้นเอาเครื่องจีนไปแทนไหม แต่ฝั่งไทยก็ลังเล เพราะถ้าทำแบบนั้นอาจผิดสัญญาเดิม แถมยังต้องมาลุ้นอีกว่าเครื่องยนต์จีนจะโอเคแค่ไหน พอเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ ภูมิธรรม รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหม เลยลองเดินเกมใหม่ ส่งจดหมายไปขอร้องรัฐบาลเยอรมันให้พิจารณาอีกรอบ แต่เยอรมันก็ยังเล่นตัว เพราะเขาไม่คิดจะแหกกฎของ อี ยู แถมยังมีข่าววงในแฉว่า ที่เยอรมันไม่ขายให้ไทยอีกเหตุผลก็คือ กลัวจีนขโมยเทคโนโลยี ไปพัฒนาเครื่องยนต์ของตัวเอง เพราะเครื่องจีนทุกวันนี้ยังเสียงดังกว่าเครื่องเยอรมันหลายขุม ถ้าขืนให้ไทยติดตั้งเครื่องเยอรมันลงไปในเรือจีน ก็เท่ากับเปิดช่องให้จีนล้วงความลับไปฟรีๆ สรุปตอนนี้ไทยติดบ่วงไปหมด จะใช้เครื่องจีนก็อาจผิดสัญญา จะรอเครื่องเยอรมันก็เหมือนรอปาฏิหาริย์ จะฉีกสัญญาฟ้องจีนก็ไม่น่าเป็นไปได้ สุดท้ายดูเหมือนว่าทางออกเดียวที่เหลืออยู่คือ หาทางออกทางเทคนิค แต่คำถามคือต้องรออีกกี่ปี หรือสุดท้ายเรือดำน้ำที่ซื้อมา จะกลายเป็นเรือดำน้ำที่ไม่ได้ดำน้ำกันแน่ ถ้าอยากรู้ว่ามหากาพย์เรือดำน้ำไทยมันยุ่งเหยิงแค่ไหน ไปดูตอนเต็มที่แอดเคยเล่าไว้ในไทยมิธได้เลย แล้วมาคอมเมนต์กันว่า คิดว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไง